สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ ราศีต่อไปค่ะ ราศีพิจิก ธาตุน้ำ 31 พฤษภาคม 2565 ค่ะ มาเล่าเรื่องราวของเพื่อนๆชาวราศี พิจิกธาตุน้ำค่ะ กับ 5 คำถามนะคะ คำถามที่ดีก็เปลี่ยนชีวิต ให้มีความหมายได้นะคะ เปลี่ยนที่ คำถาม ที่ดีชีวิตก็เปลี่ยนได้ดีได้นะคะ เริ่มกันเลยค่ะที่ชาวราศีพิจิกธาตุน้ำค่ะ การงานการเงินความรักและเนื้อคู่นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ เป็นกำลังใจกันต่อไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะคะ มีความสุขทุกท่านนะคะปรารถนาสิ่งใดรุ่งเรืองก้าวหน้าลงมือทำขอให้พบกับความสำเร็จมีความสุขทุกท่านค่ะ กายใจแข็งแรงนะคะ ผู้เขาหรือเธอชาวราศีพิจิกธาตุน้ำเป็นใครไปเกี่ยวข้องกับใคร หูนะคะ คนมีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์ล้นเหลือนะคะ เสน่ห์นั้นก็นำมาเป็นพลังนะ เดินหน้าต่อไปนะอย่าฝังใจกับอดีตนะคะ เดินหน้าต่อไปพลังความรู้สึกนะคะ คนหล่อคนสวยนะคะ เสน่ห์นั้น รู้จักคุณค่าของตนเองก็มีคนมารู้จักคุณค่าได้ของขวัญของรางวัลนะคะ ก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะมีการเงินเข้ามา แล้วก็การงานก็ได้เริ่มต้นใหม่กรรมอาชีพนะคะยศศักดิ์ตำแหน่งนี้ก็ได้ พบกับการเปลี่ยนแปลงฐานะการงานนี้มั่นคง ตำแหน่งหน้าที่นี้ รุ่งเรือง ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วนะคะมีโอกาสเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นของตนเองเล็กๆ หงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายนะคะ ก็ ถ้ารู้สึกว่าเริ่มหงุดหงิดนะก็นั่งก่อนอย่าเพิ่งลุกไปไหนนะคะ ดูแลการงานบริหารการงานไปฮะก็มีการเงินเข้ามาค่ะ บริหารจัดการการงานนะคะและการเงินการเงินก็ตามติดมานะการเงินนี้ได้มาจาก การที่ ได้ใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถนะคะตนเองนะเป็นผู้มีประสบการณ์ ในอดีตนะได้เรียนรู้นะคะ ไม่ประมาทนะคะในเรื่องของ อารมณ์ความคิดความรู้สึกนะคะ ไม่ทำตามอารมณ์ค่ะ ขี้หงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายโกรธง่ายก็จะหาไหวด้วยการประคับประคองได้ด้วยสตินะคะก็ทำให้ ตนเองนะก็ได้ พบกับ การหาการเงินรายได้ขยายผลออกไปฐานะการเงินดีเชี่ยวชาญในงานนี้ก็จะนำการเงินไปต่อยอดนะซื้อหลักทรัพย์รถ บ้านเป็นของตนเอง ด้วยเลือดลมแข็งขันขยันนะคะ การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้น ที่ตนเองสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้เสมอนะคะ มีการเงินจับจ่ายใช้สอยไม่ขาดมือแล้วก็นำไปลงทุน ต่อยอดต่อไปค่ะ บริหารการเงินค่ะ วัดเกิดอะไรขึ้นไปเกี่ยวข้องกับอะไร เงินกำลังจะหมุนมาแล้วก็จะหมุนไปนะคะต้อง รอบคอบค่ะเข้ามาเยอะเลยนะคะ ตั้งแต่ 8 เมษายน 2565 นะคะต่อเนื่องกันไปก็จะเกิดความมั่นคงของการเงิน ก็ระมัดระวังนะคะการจับจ่ายใช้สอย อันนี้มีเกณฑ์มีความคิดที่จะ ลงทุนนะนำไป บริหาร ก็จะได้ลาภผล มีรถมีหลักทรัพย์ บ้านเป็นของตนเองจากความหนักเหน็ดเหนื่อยวางแผนไว้นะคะ อสุรินราหูความอยากได้อยากมีอยากเป็นเยอะเลยนะคะบริหารการเงินที่ได้มาเยอะนี่ก็ ความ โลภมากลาภหายนะคะ ลาภที่มีก็มีทั้งดีนะก็ หมุน คล่องนะการเงิน การเงินนี้ก็ หายไปแล้วไม่หวนกลับนะคะ นำไปต่อยอดลงทุนงานหนักเหนื่อยที่ทำมายาวนานนะคะแบกหามกับการงานนี้ ก็ บริหารด้วยสตินะคะก็จะได้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีกับการงานที่มั่นคงแล้วค่ะ ก็นำไปบริหารจัดการชีวิตก็จะสบายนะคะ เป็นเศรษฐีค่ะ มีจับจ่ายใช้สอย อย่ายอมแพ้ง่ายๆนะคะ บริหารการเงินนะคะ อย่าจับจ่ายใช้สอยฟุ่มเฟือยตามใจนะสุรินทร์ราหูนี่ก็คือนะเรื่องของ พันธุผูกพันนะคะ ที่ไปเกี่ยวข้องกับความอยากได้อยากมีอยากเป็นก็คือตนเองนะไปเกี่ยวข้องกับ การจับจ่ายใช้สอยนะสิ่งที่ได้มานะก็ได้มาจากการงานนะการงานนี้ก็ นำพา ให้มีการเงินลาภผลเกิดขึ้นตนเองก็ต้องบริหาร จัดการนะด้วยตนเองนะคะ ดำเนินชีวิตนะคะด้วยสติ ถ้าในเรื่องของความรัก ก็ได้พบคู่นะก็เป็นคน ผิวเข้มๆหน่อยนะ เป็นทหารตำรวจนักปกครองนะคะ ตนเองก็ขี้หงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายนะชอบทำอะไรตามใจตนก็ ข่มกลั้นเอาไว้นะคะ ความอยากนะ อยากได้อยากมีอยากเป็นก็ได้ครบแล้ว การเงินดี เป็นเศรษฐีมั่งคั่งการงานโรงงานธุรกิจใหญ่โต ก็สมหวังดั่งใจการเงินก็เป็นเศรษฐี ที่เหลือนี่ก็อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้นะคะ ไม่ขัดแย้งกับผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์หรือผู้มีบุญบารมีนะคะก็จะทำให้ชีวิตได้ เรื่อยๆนะคะเป็นคนสวยคนหล่อนะคะ ควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ ก็จะได้พบกับ ชีวิตที่สะดวกสบายค่ะ Where ที่ไหน ที่ใดมีการงานที่บริหารจัดการมีโอกาสเป็นเจ้าของธุรกิจเล็กๆของตนเองก็ สมดุล balance ลงตัวแล้วได้ฉลองความสำเร็จกับงานที่ทำมายาวนาน งานเกี่ยวข้องกับงานออนไลน์งานสื่อโซเชียลมีเดียนะคะงานอยู่เบื้องหลัง งานนี้ โชคดีจากความขยันทำการงานนี่ก็ งานนี้ก็งานเครื่องจักรยนต์กลไกนะ ก็ได้ ทำติดต่อค้าขายกับคนใกล้ไกลค่ะโชคดีจากความขยัน บุกบันต่อไปได้ข่าวไกลๆคนไกลๆก็มาติดต่อค้าขายด้วยนะมุ่งมั่นต่อไปได้ศึกษาเรียนรู้วิชาใหม่ๆมาต่อยอดกับการงานค่ะ เป็นคนขี้หงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายนะก็ กดข่มเอาไว้นะคะเมื่อไรที่หงุดหงิดก็อยู่ให้ห่างไกลจากผู้คนนะคะมุ่งไปที่การงานนะก็ใจเย็นเข้าไว้นะคะเยื้องย่างเหยาะนะเป็นคนหล่อคนสวยนะคะ อารมณ์เย็นเข้าไว้ค่ะ มุ่งไปที่การงานที่รักสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักก็ได้ทำงานศิลปะเป็นศิลปินคนหล่อคนสวยก็มีเงินหมุนเข้ามาพอได้ลุ้นนะคะ พบรักนี่ก็ไปพบรักกับคนไกลคนหล่อคนสวยนะคะคนอีกถิ่นที่หนึ่ง ก็มีอะไรติดขัดที่พอหยิบยืมได้ก็จากคนรักที่ได้ตกหลุมรักแล้วก็ได้แต่งงานมั่นหมายกันนี้แหละนะคะ ไปยืมกับใคร คนอื่นก็ไม่สะดวกเท่ากับยืมจากคนรักนะคะ ที่ไหนนะคะ where ก็ ในสถานที่การงานธุรกิจเล็กๆของตนเองนะคะ รุ่งเรืองนะคะลงตัว balance แล้วค่ะกับงานนี้งานที่รักนะคะแม้จะเป็นเงินหมุนก็พอได้ลุ้นค่ะ เลือดลมแข็งขันขยันดีค่ะ เว้นเมื่อไหร่ การงานนะขยายการงานออกไป นะก็มีบุตรหลานบริวารงานนี้ก็คล่องคล่องว่องไวนะคะเกี่ยวกับงานสุขภาพดีค่ะตนเองก็ได้รับสืบทอดมรดกเก่าแก่มา จากการเดินทางก็ไปได้ลาภนี้มาติดต่อค้าขายนะคะ งานเก่าแก่โบราณนะเป็นแพทย์หมอเป็นพยาบาลนะตนเองนี่ก็ขยายความสัมพันธ์ออกไปก็ได้มีบุตรหลานบริวารร่วมกันกับคนรักคนรักก็ผิวเข้มๆหน่อยนะเป็นทหารตำรวจนักปกครอง ตนเองก็ได้ทำงานที่รักงานนี้ก็ รักแล้วก็รุ่งเรืองนะคะเป็นคนมีเสน่ห์นะคะเป็นคนที่ตัวเล็กๆนะเอวบางร่างน้อยแต่แสดงออกมาด้วยความขึงขังนะคะ ดุหน่อยนะก็เหมาะกับ คนรักที่เป็นทหารตำรวจนะคู่ควรกันแล้วนะคะมีบุตรหลานบริวารร่วมกันก็ได้แต่งงานนะคะ พบคู่ก็ เข้ากันได้นะคะ ยินหยางค่ะ ชีวิตก็มีสองด้านมีข้างขึ้นก็มีข้างแรม อารมณ์หวั่นไหวและไหวหวั่นนะคะ ก็ได้ติดต่อว่าขายคนไกลๆศึกษาเรียนรู้พบคู่ก็ได้แต่งงานกับคนอีกถิ่นที่หนึ่ง เดินทางไกลๆร่วมกันกับคนรักแล้วก็มีคู่ค้าไกลๆมาสนับสนุน ตนเองก็ได้ศึกษาเรียนรู้จากต่างถิ่นแดนไกลก็นำมาต่อยอด งานนี้ก็ มีเสน่ห์นะคะ มีบุญเก่าก็ได้ รับการ อุปถัมภ์ค่ะงานนารีสตรีอุปถัมภ์ถูกโฉลกโชคเฉลานะคะ งานที่ทำให้เอวบางร่างน้อยนี่ก็ได้พบกับความสำเร็จ มีสิ่งแลกเปลี่ยนให้กับคนอื่นและคนรักและคู่ค้านะคะ ก็ทำให้ชีวิตได้ พบกับนะลาภผลความรุ่งเรืองความสุขนะก็ได้เจริญก้าวหน้านะคะ มีคู่ก็ได้พบกับ คู่คนไกลนะตนเองก็ได้ ผูกพันมั่นหมาย เมื่อไหร่นะก็ตั้งแต่ 5ตั้งแต่ที่ไหนนะ8 เมษายนนะคะ 2565 นะก็ได้การเงินการค้าการลงทุนนะมีบุตรหลานบริวารร่วมกันนะมีผู้สนับสนุนกองเชียร์ การงานงานการสื่อสารนี่ก็ลงตัวค่ะ เข้าใจสัจธรรมความจริงของชีวิตแล้วเช้งนะคะ ไม่มีอะไรมาแล้วไม่ไปนะคะ เกิดแล้วก็ดับดับแล้วก็เกิดแม้แต่เรื่องความรู้ก็ต้องศึกษาเพื่อขยายผลการงานที่รักต่อไปเป็นผู้ให้นะคะ ยินดีรับใช้เป็นผู้ให้ในงานบริการเป็นแพทย์หมอพยาบาลนะคะ ทุกสิ่งเกิดมาชั่วคราวไม่มีอะไรที่มั่นคงก็ไม่ประมาทขาดสตินะคะ ก็ดำเนินชีวิตที่เกี่ยวข้องกับ การยินดีเป็นผู้ให้รับใช้ในงานบริการค่ะ เช่นค่ะชีวิตเปลี่ยนแล้วค่ะ เปลี่ยนไปได้ดีนะคะ กับการที่ ตนเองนะได้ ทำการงานที่ ทำต่อไปอีกยาวนานนะคะ Why ยังไม่ why สิ how ค่ะ how ขี้งุนเงียดฉุนเฉียวง่ายนะคะดุค่ะมุทะลุดุดันนะคะ นี่เริ่มจะโกรธ ง่ายหายไม่ไหวแล้วนะคะ เมื่อไรที่หงุดหงิดนะคะก็ ชีวิตต้องสู้ค่ะ สู้กับอะไรก็สู้กับอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายของตนเองนะชนะอะไรใดๆก็ไม่เท่าชนะใจตนนะคะ อุปสรรคตนปัญหาที่ตนเองจะเจอนี้ก็คือ อยู่มายาวนานแล้วค่ะมันผูกพันเหนียวแน่นนะอารมณ์นี้นะก็ดุทะลุบุกดันนะเป็นขาลุยบุกลุกไปข้างหน้านะคะ ร่างกายแข็งแรงก็ได้ทำงานเกี่ยวข้องกับฟิตเนสนะคะเกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนฝ่ายตรงข้าม งานฟิตเนสการเดินทางนี้ก็มีรถลักทรัพย์บ้านที่ดินพร้อมเป็นหัวหน้างานขาลุยบุกค่ะ ชีวิตต้องสู้นะคะก็มีการเงินจากงานฟิตเนสนี่แหละค่ะงานสุขภาพงานการเดินทาง นะ ก็ เป็นหัวหน้านะคะเป็นผู้บริหารมีการเงินเข้ามานะก็แบ่งไปทำบุญด้วยนะคะ พบรักก็เป็นทหารตำรวจนักปกครอง ไปพบสายเปย์นะมั่นคงแล้วค่ะ กับครอบครัวเล็กๆที่เรียกว่ารักนะคะ ธุรกิจเล็กๆนี้ตนเองก็เป็นงานบุญงานกุศลก็มั่นคงแล้วค่ะ ก็ได้เป็นดาราโดดเด่นดังเป็นเดอะสตาร์เป็นดาราดังนะคะหลักแหล่ง ผูกพันนะหลักแหล่ง work from home นะคะได้ทำการงานเกี่ยวข้องกับสตรี งานอนุรักษ์นิยมนะคะได้เป็นพ่อบ้านแม่บ้านเมียศรีเรือนนะคะ ทำงานนี้ก็ตนเองก็ได้ทำงานที่รักที่มั่นคงเล็กๆนะคะ สถานที่นะโออาโรราสวยงามมีผู้คนหลั่งไหลมา งานนี้ก็กระฉับกระเฉงกระปี้กระเป๋าบุกบั่นฝ่าฟันไปข้างหน้านะคะ ออกจากใจร้อนหน่อยนะก็ต้องมีสตินะคะ การเติบโตเป็นผู้ใหญ่ก็คือการที่ได้รับผิดและรับชอบนะคะ การเงินได้มาจากงานรูทีนงานประจำงานสติปัญญาความสามารถนะการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ลงทุนค้าขายด้วยสติปัญญา work from home นะก็มีผู้สนับสนุนกองเชียร์ทั้งคนรักและญาติมิตรบริวารใกล้ๆมาทำการงานร่วมกันนะด้วยเลือดลมแข็งขันขยันนะชัยชนะจะได้มาด้วยการต้องสู้นะคะอันนี้ก็ได้ทำการงานออนไลน์งานต่างประเทศนะคะก็จะได้ใช้ปัญญานะคะเป็นวิทยากรสมัยใหม่นะคะ นักประชาสัมพันธ์นะสื่อโซเชียลมีเดียนี้ก็จะบุกบั่นต่อไปก็จะมีงานพิเศษเข้ามานะคะ ก็จะได้ทำการงานเก่าแก่ศาสตร์เก่าแก่โบราณเป็นครูบาอาจารย์เป็นคนสอนนะคะงานรูทีนค่ะ ดำเนินชีวิตด้วยปัญญาบริสุทธิ์นะคะปัญญาทำมาหากินพบรักก็ได้พบกับรุ่นพี่นะ เกิดความมั่นคงกับชีวิตแล้วนะได้แต่งงานกันตามประเพณีค่ะ การลงทุนการเปลี่ยนแปลงนะก็จะได้การเงินจากสตินะคะมีปัญญาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนกับการลงทุนริเริ่มสิ่งใหม่ๆนะคะ How นะคะ ก็ ใจเย็นนะคะ ความสุขุมรอบคอบ ปรารถนาสิ่งใดต้องใช้วันเวลานะคะ ใช้สติและ ประคับประคองด้วยนะคะ อย่ามุ่งมั่นแต่เอาชนะนะคะชนะตนเองดีกว่าค่ะ ดำเนินชีวิตด้วยความสุขุมความรอบคอบการเติบโตเป็นผู้ใหญ่นะคะ คำถามสุดท้ายแล้วค่ะ why เป็นเพื่อนนะคะ เป็นกัลยาณมิตรกับผู้คนทั่วไปนะ พบรัก ก็ได้พบกับคู่ ที่ นำพามาพบเจอกันนะคะ อันนี้ขี้หงุดหงิดฉุนเฉียวง่าย ทะเลาะกับตนเองค่ะ ทะเลาะกับเพื่อนบ้านค่ะ ทะเลาะกับใครใดๆ ก็ไม่เท่าทะเลาะกับตนเองนะ ทำร้ายตนเองนะคะ ก็ ปัญหาก็จะคลี่คลายไปตามวันเวลานะคะ ก็อย่าเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ พักผ่อนไปด้วยทำการงานไปด้วยนะคะ เป็นคนชอบ เย้าแย่นะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ควบคุมอารมณ์ให้ได้ก็ ชนะ ตนเองนะคะ ก็จะเป็นคนที่ สวยหล่อนะคะ เอวบางร่างน้อย มีเสน่ห์กับคนทั่วไปนะ เสน่ห์มหานิยมนี่ก็ได้พบกับชีวิตที่ balance สมดุลลงตัวนะคะ ทำงานที่รักไปด้วย งานเล็กๆที่เรียกว่ารักก็ลงตัวค่ะ พบรักก็ได้พบคนสวยคนหล่อนะคะ ได้ทำงานที่รักงานนี้ก็ลงตัวแล้วค่ะ ก็ได้ประสบความสำเร็จนะคะ ตนเองก็ได้ควบคู่รักก็เป็นรุ่นพี่นะ งานรับราชการใหญ่โตนี้โอกาสก็จะได้ ทำการงานลงทุนการเงินใหม่ๆนะคะ ขยันหาเงินก็จะได้งานพิเศษจากงานต่างประเทศ งานออนไลน์นะคะ ก็รับราชการนี่ก็ได้พบกับรุ่นพี่นะคะ ความมั่นคงปรากฏกับงานที่รัก แล้วก็จะมีอีกงานพิเศษเข้ามาค่ะ ใจเย็นๆอย่าใจร้อนนะ โอกาสสำเร็จจะมาเยือนค่ะ Humility เข้าใจตนเองปัจจัยสี่ทุกอย่างพร้อมแล้วที่เหลือกำไรชีวิตนะคะ Passion ปรองดองที่ตนเองนะคะ ใจดีมีเมตตาสงสารที่ตนเอง ล้นออกมาก็เมตตาคนอื่นต่อไปค่ะ Connection ติดต่อเพื่อนบ้านต่อไปนะคะ เชื่อมโยงเครือข่ายทั้งกันค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าอะไรจะอยู่ใต้น้ำนะคะ นะ อันนี้มีปัญหากับผู้นำท้องถิ่นนะคะ ก็ดูแลรับผิดชอบหน้าที่ของตนเองไปนะคะ ความมั่นคงปรากฏในเรื่องความรักได้แต่งงานก็ได้แต่งงานกับรุ่นพี่นะคะ ชีวิต balance สมดุลลงตัวแล้วนะคะ อันนี้อุปสรรคปัญหาก็คือการแข่งขัน ที่ตนเองค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ